เอาแม่คุยกับ เอฟ ซี ด้วย
เอฟ ซี วันนี้มาเก็บจมูกปลาไหลนะจ๊ะ
แม่แน่ใจเหรอมดแดงไฟเต็มเลย มดแดงเต็มต้นเลย สวัสดีครับวันนี้ผมก็มา เอาจมูกปลาไหลให้แม่นะครับแม่ให้เอาจมูกปลาไหลให้นะครับที่ทุ่งนาแห่งนี้ ดอกจมูกปลาไหลมันเป็นอย่างนี้นะผมให้ดูใกล้ๆคนสมัยโบราณเขาน่าจะรู้ดีว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงมันก็น่าหากินยากนะทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าหากินง่ายๆนะ มาเดี๋ยวผมจะเอาลงเลยแล้วกัน ตอนแรก ต้องขึ้นไปข้างบนนะแต่ผมขึ้นไม่ได้เพราะว่ามัน มันยังไงอะมันมดแดงมันเยอะ ต้องลงมาอย่างเงี้ย เอาขายได้ไหมขายได้ไม่เอาไปยืน เอาไปยืนให้ก่อน ในแบบบ้านๆก็อย่างนี้แหละครับก็ไม่มีคนถ่ายถือกล้องให้เพราะว่าผมทำงานคนเดียว ทำงานไม่ได้ทำเป็นอาชีพไงไอ้เรื่อง การที่แบบ ที่เราเรามาทำ อ่าคลิปอะไรพวกเนี้ยเราทำให้ เอฟ ซี ได้ดูเฉยๆว่าชีวิตประจำวันของผมมันคืออะไรมันอาจจะไม่สวยสดงดงามนะครับใน การลงคลิปแต่ละคลิปมันไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะมันลงโดยธรรมชาติ เราไปเราจะต่อยลงมาแล้วนะ
เรียบร้อย
<laughs> เรามัดไม้หน่อยก่อน อุ้ยหนามก็เยอะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้แม่ก่อน ชีวิตชาวบ้านก็จะลำบากหน่อยๆเลยทุกคน มันไม่มีอะไรเรียบหรูหรอก ทุกคนครับหลังจากที่ ไม้ตะขอมันหลุดผมก็ได้ไปแก้มาแล้วนะ แก้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมแก้มาแล้ว แก้เท่าที่จะแก้ได้นะเพราะว่าเชือกไม่มี นี่ครับก็แก้ประมาณนี้แหละครับ เราก็จะมาเอาลงละ ไม่รู้ว่าจะเอาลงได้ไหม
หมดวัน
อ๋อ
ต้นเลย
ทุกคนผมก็ได้มาแล้ว เป็นพวงเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับก็ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับที่ ที่ผมได้ใช้ไปตั้งแต่เด็กจนโต นี่เราใช้ชีวิตอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก ถึงเราจะ ไม่ได้เป็นคนในเมืองแต่เราก็หา แต่เราเก่งเรื่องการใช้ชีวิตนะก็ เป็นที่ เรียบร้อย เอาแม่คุยกับ เอฟ ซี ด้วย
เอฟ ซี วันนี้มาเก็บจมูกปลาไหลนะจ๊ะ
เป็นไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยจังเลย
เพิ่งเสร็จนะ
เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลย
โอ้ย ได้เป็นกองเลยของจะธรรมชาติเนี่ย อันนี้ผมก็ ถือว่ามาถ่ายทำชีวิตที่ อีกรูปแบบหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้ดูนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงน้ำเท่าไหร่วันนี้ ว่าน้ำมันแดงนะ
อ๋อนั่นไม่ได้
ก็ถือโอกาสได้ลงพอดี
อืมมาจะค่อยไปค่อยไปไปทำกับบ้านใหม่
นี่ครับเราใส่ ไปเรียบร้อย
ไปลืมทำกับบ้าน
แล้วเราก็ไปทำความสะอาดที่บ้านนะ ก็ต้นนี้ก็เหลืออีก ไม่เยอะหรอกเหลืออีกนิดเดียวก็พอละให้มันเกิดใหม่บ้างนะเดี๋ยวเราไปดึงลงมาหมดเดี๋ยวปีหน้าเราไม่ได้ มันจะไม่งอก แต่ตอนเนี้ยอะไรกัดเต็มตัวเลย <laughs> คัน เพราะว่าน้ำมันแดงไงวันเนี้ยน้ำมันไม่ได้ น้ำมันไม่ได้ใสนะนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดี เอฟ ซี ดิบ๊ายบายดิบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบายครับ